ถ้ามนุษย์เราต้องการดูแลร่างกายให้แข็งแรงด้วยน้ำ อาหาร อากาศ และการออกกำลังกายยังไม่ดีพอ เราจะมีทางเลือกอื่นอีกไหมในการดูแลสุขภาพ ให้สามารถต้านทานต่อมลพิษและโรคร้ายที่รอคอยเราอยู่
บริษัทเราเนี่ยบุกเบิกไข่โอเมก้าสามนะฮะภายใต้ยี่ห้อดร.เฮนเราทำมาร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว นะครับเป็นเจ้าแรกที่ได้ทำไข่ชนิดนี้เป็นการเพิ่มคุณค่าพิเศษให้กับไข่นะครับแล้วเราเป็นที่หนึ่งในอุตสาหกรรมนี้ เราอยากผลิตสินค้าที่มีคุณค่าพิเศษ แล้วให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภค โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ ดูแลสุขภาพของร่างกายนั่นเป็นแนวทางเป็นหลักการที่เราทำงานครับ
มาถึงในช่วงเวลานี้นะครับใครขอเรียนเชิญท่านพันเอกนายแพทย์ดรดำรงเชี่ยวศิลป์นะครับซึ่งท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เบญจออยล์ครับ ครับก่อนอื่นขออนุญาตสวัสดีอาจารย์ครับ
นี่ครับฮะ
เท้าความนิดหนึ่งครับอาจารย์ว่าอาจารย์มีที่มาของการ การคิดค้นเรื่องของน้ำมันสกัดจากสารธรรมชาติเนี่ยเพื่อดูแลสุขภาพคนไทยยังไงฮะ
ตอนนั้นทำโครงการเรื่องศูนย์ไพรรักษาโรคเอดส์
อืม
ศูนย์ไพร เป็นอาหารไม่ใช่ยาแต่ดีกว่ายา
ครับ
ยาใช้รักษาโรค แต่อาหารช่วยสร้างเสริมสุขภาพ
อืม
นะฮะระหว่างจะรักษาโรคกับ
สร้างเสริมสุขภาพ
สร้างสุขภาพไหนดีกว่ากัน รอให้ป่วยรักษาสุขภาพหรือดูสุขภาพให้ดีไม่ป่วยไหนดีกว่ากัน
เออน่าคิดนะฮะ
ก็ดูไม่ป่วยก็ให้เปลี่ยนแนวคิดเสียใหม่ แทนที่จะมานั่งรักษาโรคอะนะฮะก็มาดูแลสุขภาพดีกว่าไหม
ครับ
ไปค้นคว้าวิจัย หาอาหารดีๆให้คนกิน จะได้ไม่ป่วยไข้ ถ้าป่วยไข้แล้วก็ป่วยน้อยๆหน่อยก็ได้ค้นคว้าวิจัยนะฮะมาเรื่อยๆเลยจากห้าชนิดก็ทำมาตั้งหลายปีนะ
ครับ
มันก็ไม่แทนยา ทำมานะก็เริ่มทำจาก สมิ้นชันพายโจร
อ่า
มันก็ไม่ตอบปัญหา
ยังไม่ตอบโจทย์ ก็คิดไปคิดมาคิดไปคิดมา
คิดไปคิดมา ก็ไปใส่น้ำมันรำข้าวใส่น้ำมันกระเทียมเข้าไปด้วยใส่น้ำมันงาไปด้วย
อ่า
นะก็จากน้ำมันมะพร้าวใส่น้ำมันใส่กระเทียมเข้าไป
น้ำมันมะพร้าว กระเทียม น้ำมันกระเทียม
กระเทียมเข้าไป ก็ใส่น้ำมันงาขี้ม้อนเข้าไป
ใส่น้ำมันงาขี้ม้อน
ฮะ ฮะใส่น้ำมันรำข้าวเข้าไป
น้ำมันรำข้าวสี่ตัวละ
สี่สหายสี่สหายใช่ไหม
อ่า
ก็ทำไปทำมาก็วิจัยพัฒนาไปเรื่อยๆวันนี้ก็ ขออีกสักตัวได้ไหมก็เป็นห้าสหายขึ้นมา
คือเรามองว่าเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ <coughs> ทางด้านโอเมก้านะครับ แล้วทางคุณหมอดำรงเนี่ยได้มีการพัฒนาน้ำมันหลากหลาย แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ยังขาดอยู่ก็คือ เอ่อ อี พี เอ ดี เอช เอ ซึ่งมีความจำเป็นสำหรับร่างกาย เราก็ได้ได้มีโอกาสได้พัฒนาสูตรใหม่ร่วมกับคุณหมอดำรงนะเป็นที่มาของตัว benjaoil ตัวน้ำมันเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะอย่าง benjaoil เนี่ยเราประกอบด้วยน้ำมันห้าชนิด นะฮะชนิดแรกคือน้ำมันมะพร้าว ในน้ำมันมะพร้าวเองเนี่ยเราประกอบด้วย Medium Chain Fatty Acid ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม เอช ดี แอล นะฮะ เลือดไขมันตัวดีในร่างกายได้ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าคนที่มี เอช ดี แอล สูงๆก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจเนี่ยต่ำลง ความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเนี่ยต่ำลง ชนิดที่สองคือน้ำมันงาหม่อน พอเราได้โอเมก้าจากงาหม่อนไปเสริมกับ Medium Chain Fatty Acid ทำให้ เอช ดี แอล เพิ่มได้สูงขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยในน้ำมันงาหม่อนเองเนี่ยยังมี rosmarinic acid นะฮะช่วยเราในเรื่องของเรื่องภูมิแพ้ นะครับและมีงานวิจัยเยอะมากที่บอกว่า ตัวนี้สามารถที่จะทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยฝ่อได้นะครับ ชนิดที่สามน้ำมันกระเทียม นะฮะโดยเฉพาะกระเทียมที่เรามาผลิตเป็นน้ำมัน benjaoil เนี่ยเราคัดเลือกสายพันธุ์เฉพาะคัดเลือกพื้นที่เฉพาะนะครับ ทำให้มีเจอร์เมเนียมเนี่ยอยู่ในระดับสูง แล้วเจอร์เมเนียมเองเนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าวิตามินโอนะฮะวิตามินโอเนี่ยคือการที่สามารถส่งออกซิเจนไปให้กับเซลล์ต่างๆของร่างกายได้ นะครับ เซลล์มะเร็งเนี่ยไม่ชอบออกซิเจน เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เจอร์เมเนียมเข้าไปยิ่งมากออกซิเจนก็ถูกส่งเข้าไปที่ร่างกายยิ่งมากก็เป็นการขับไล่ เซลล์มะเร็งไปในตัวชนิดที่สี่น้ำมันลำในน้ำมันลำนะฮะมี gamma oryzanol ซึ่งเจ้า gamma oryzanol เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ดีกว่าวิตามินอีถึงหกเท่าตัวเพราะตัวนี้ก็จะช่วย ร่างกายเราได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือน้ำมันปลา ในส่วนของสมองเนี่ยส่วนสำคัญเลยก็คือ ดี เอช เอ เป็นส่วนประกอบหลักในสมอง เพราะถ้าเราขาดหรือพร่องตัวนี้ไปเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยเราบกพร่องไปนะครับ
ถ้าวันนี้ต้องกินเลยโรคอะไรที่ต้องเอามากินก่อนเลย
พาราไดม์ชิฟแนวคิดใหม่ เลิกคิดเรื่องโรคคิดเรื่องสุขภาพคำเดียว
อ่า
คนที่ป่วยแปลว่าสุขภาพไม่ดี
ครับ
คนสุขภาพดีคือไม่ป่วย
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าอย่าไปสนใจเรื่องโรคแต่เรามาดูแลสุขภาพให้ดีซะ
ก็ นะ สุขภาพไปดีขึ้นโรคมันหายไปเองครับ
ส่วนโรคภัยไข้เจ็บปล่อยมัน ไม่มีกลุ่มที่ห้ามเลย
ไม่มีห้าม
กินตอนไหน
นะ
กินจำนวนเท่าไหร่ฮะ
ห้ามกินเวลานอนหลับจะได้ผลดีถ้าท้องว่าง ดูดซึมได้ดีกว่ากัน
เออ อยากจะย้ำกันนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์เองได้คิดค้นขึ้นมาเนี่ยก็คือเบญจออยล์เนี่ยประกอบไปด้วยน้ำมันมะพร้าว
นะครับ
น้ำมันงาขี้ม้อน น้ำมันปลา น้ำมันรำข้าว แล้วก็น้ำมันกระเทียม ได้รับอย.
ครับเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย นะครับ
ทุกคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพนะครับ สามารถที่จะทานได้นะฮะตามความต้องการของร่างกาย แต่สำหรับคนที่ป่วยแล้ว นะครับ ร่างกายไม่สมดุลมากๆแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องทานมากขึ้นไปเป็นสองเท่าสามเท่าเพื่อเยียวยาตรงนั้นนะฮะพอร่างกายกลับเข้าสู่สมดุลได้เราก็สามารถลดปริมาณลงได้สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัทได้โดยตรงนะครับบริษัท Quality Meat จำกัดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับโทรศัพท์แล้วคอยชี้แจงได้ตลอดเวลาครับ